มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นาซาค้นพบซูเปอร์เอิร์ธดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ ห่างจากโลกเพียง 137 ปีแสง เมื่อไม่กี่วันก่อนนะคะ สำนักข่าวต่างประเทศ ABC News ได้มีการรายงานว่าองค์กรการบินและอวกาศแห่งสหรัฐนาซาได้ประกาศการค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่มีขนาดใกล้เคียงกับโลก มีมวลมากกว่าโลก แต่ไม่มากกว่าดาวเนปจูน หรือที่เรียกว่าซูเปอร์เอิร์ธดวงใหม่ที่อยู่ห่างจากโลกเพียง 137 ปีแสง ซูเปอร์เอิร์ธดวงนี้มีชื่อรหัสว่า TOI 715b มีวงโคจรอยู่ในเขตเอื้ออาศัย ความหมายคือภูมิภาคที่สภาวะต่างๆ อาจเอื้ออำนวยต่อการดำรงอยู่ของน้ำของเหลวบนพื้นผิวโลก ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต แม้ว่าสถานการณ์นี้จำเป็นต้องมีสภาพบรรยากาศที่เหมาะสมสำหรับสถานการณ์นี้ แต่ก็มีตำแหน่งที่เหมาะสมภายในเขตเอื้ออาศัย ดาวเคราะห์ TOI 715b กว้างใหญ่กว่าโลกราว 1.5 เท่า และโคจรรอบดาวฤกษ์สีแดงดวงเล็ก ซึ่งหากได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ ดาวเคราะห์ดวงนี้ก็จะกลายเป็นซูเปอร์เอิร์ธในเขตเอื้ออาศัยดวงเล็กที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบด้วยกล้องจากดาวเทียม เนื่องจากระยะโคจรของซูเปอร์เอิร์ธดวงนี้อยู่ห่างจากดาวฤกษ์ซึ่งเป็นดาวแคระแดงของมันไม่มากนัก ทำให้ระยะเวลา 1 ปีของ TOI 715b เทียบเท่ากับเวลา 19 วันบนโลก วงโคจรก็จะเล็กแล้วก็แคบเช่นนี้ ยังทำให้ง่ายต่อการตรวจจับความเคลื่อนไหวแล้วก็สังเกตการได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ทางนี้นาซายังได้เพิ่มเติมว่า TOI 715b เข้าไปเป็นในรายชื่อของดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะในเขตเอื้ออาศัย ซึ่งจะใช้กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บที่มีประสิทธิภาพสูง มาสำรวจดวงดาวนี้โดยละเอียดอีกครั้งเพื่อวิเคราะห์ชั้นบรรยากาศและร่องรอยของสิ่งมีชีวิต ที่อาจจะปรากฏอยู่บนดาวต่อไป นาซาค้นพบซูเปอร์เอิร์ธดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ ห่างจากโลกเพียง 137 ปีแสง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ